ไฮเตอร์ค่ะ เป็นน้ำยาซักผ้าขาวที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ สามารถผสมน้ำเพื่อทำความสะอาดพื้นผิวได้นะคะ ถูพื้นก็ได้เช็ดโต๊ะก็ได้ แต่จะผสมกี่ฝาดีวันนี้มีคำตอบค่ะ ซึ่งสัดส่วนในการตวงน้ำยาไฮเตอร์ในวันนี้นะคะ แอ้อ้างอิงคำแนะนำของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เมื่อผสมน้ำยาในสัดส่วนที่ถูกต้องนะคะ จะสามารถทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้ แล้ววันนี้ค่ะ แอใช้ไฮเตอร์สีชมพู ซึ่งมีโซเดียมไฮโปคลอไรต์ความเข้มข้น หกเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรเลยนะคะ เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ แล้วมาตวงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะ สำหรับคนที่ชอบการจัดการงานบ้านงานครัวนะคะ เคล็ดลับก้นครัวตลอดจนสูตรอาหารนะคะ ก็กดติดตามช่อง YouTube นี้ไว้นะคะ ทำอาหารกับแอ้ครัวหลวงค่ะ แล้วจะเจอกับแอ้ได้บ่อยๆเลยนะคะ จะมีเคล็ดลับดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ แอมไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะ แต่ที่เลือกไฮเตอร์เพราะว่าที่ร้านใช้อยู่ แล้วก็หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลยนะคะ แต่เลือกสีชมพู เนื่องจากว่ากลิ่นเขาจะแรงน้อยกว่าสีฟ้านะคะ
แต่ถ้ามีสีฟ้าก็ใช้ได้นะคะ เนื่องจากว่าเขามีสัดส่วนของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากันค่ะ ใช้ได้นะ
ถุงมือยางค่ะ แล้วก็ผ้าปิดปากต้องมีนะคะ คุณผู้ชมคะ ลดโอกาสที่จะสัมผัสน้ำยาโดยตรงนะคะ แล้วกลิ่นเขาจะค่อนข้างแรงมาก ควรจะเปิดประตู เปิดหน้าต่างให้หมดนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดีก่อนถูบ้านนะคะ คุณผู้ชม
วิธีการนะคะ เราจะตวงน้ำครั้งเดียว เสร็จแล้วก็แบ่งใช้มาใส่กระบอกฉีดน้ำหรือว่าฟอกกี้นะคะ ที่เหลือเราจะเอาไว้ถูพื้นค่ะ จะต้องมีอุปกรณ์สำหรับตวงน้ำนะคะ คุณผู้ชมมีสเกลที่ชัดเจนนะคะ ตวงน้ำทั้งหมด ห้า ลิตร ใส่ลงไปในกระป๋องแบบนี้นะคะ น้ำ ห้า ลิตร ต่อไฮเตอร์ แปด ฝาครึ่ง หรือว่า แปดจุดห้า ฝานะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาเริ่มตวงไปพร้อมๆกันนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดจุดห้า ฝาก็อีกครึ่งเดียวค่ะ คราวนี้นะคะ ก็นำกระบอกฉีดน้ำมากรอกน้ำใส่ลงไปค่ะ จริงๆแยกผสมก็ได้นะคะ คุณผู้ชม แต่ว่า ไอตัวกระบอกฉีดน้ำแอมมันเล็กค่ะ ปริมาตรมันไม่ได้หนึ่งลิตร เวลาตวงมันยาก แอมก็เลยแบบทำทีเดียว เสร็จแล้วพอเสร็จเนี่ยก็กรอกใส่ตัวกระบอกฉีดน้ำนี่ก่อนนะคะ เพื่อเอาไว้ฉีดพ่นพื้นผิวที่สัมผัสร่วมกับผู้อื่นค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดตามค่ะ เช็ดโต๊ะเก้าอี้ ลูกบิดประตู มือจับราวบันได
สวิตช์ไฟรีโมทนี่เช็ดได้หมดทุกอย่างค่ะคุณผู้ชม ใครมีกระบอกฉีดน้ำมากกว่าหนึ่งอันก็กรอกเก็บไว้อีกได้นะคะ ส่วนน้ำที่เหลือในกระป๋องนะคะ เราจะนำผ้าถูพื้นเข้ามาชุบ
ทีนี้ถูตอนไหนถูตอนที่เราถูบ้านเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อรอบสุดท้ายที่เราจะถูอย่างนี้นะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะด้วยนะ
คือถ้าพื้นมันสกปรกมากอะค่ะคุณผู้ชมต้องเช็ดทำความสะอาดโดยผ้าผืนอื่นก่อนนะคะ ถูพื้นไปก่อนหนึ่งรอบ แล้วน้ำยาตัวนี้นะจะลงเป็นรอบสุดท้ายค่ะ